สวัสดีครับ NotebookSPEC TV กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้แนะนำ3 Gaming Notebook ขนาด 14 นิ้วพกพาพริ้วเลยนะฮะ เล่นเกมลื่นงบ 30,000 บาทครับ นอกเหนือจากจะเบาแล้วครับ สเปคของตัวเครื่องเองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแรงครับ สามารถเล่นเกมได้แบบสุดๆนะฮะ แถมยังพกพาไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบาย อันแรกเป็น Lenovo Y4070 ครับ ด้วยดีไซน์แบบยกเครื่องตระกูล Y Series ในปี 2014 ทั้งหมดครับ ทำให้ดูสวยงามดุดันแล้วก็บางเบาน่าใช้มากๆ พร้อมสเปคก็จัดอยู่ในกลุ่มของ Gaming Notebook ระดับดีเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็น Intel Core i7 และการ์ดจออย่าง AMD Radeon R9 M270 ครับ ที่มีประสิทธิภาพเทียบชั้นกับ GeForce GTX 850M เพราะว่าหน้าจอแสดงผล 14 นิ้วความละเอียด Full HD เรียกว่าจะเล่นเกมที่ไหนก็ทำได้ดีไร้ที่ติครับ ราคาอยู่ที่ 27,490 บาท ต่อมาเป็น Dell Inspiron 5448 ครับ โดยการ์ดจอครับใช้ AMD Radeon R9 M270 ครับ แต่น่าเสียดายมากที่ได้เพียงจอแสดงผล 14 นิ้วความละเอียด HD เท่านั้น แต่ทางนี้ก็แทนที่ด้วย 1 TB 5400 RPM ครับ บวกกับ 8 GB SSD ครับ แถม Windows 8.1 ก็จัดแท้ๆมาให้ด้วยในชุดครับ เรียกว่า 29,900 บาทนี่ครบครันนะ ปิดท้ายด้วย Dell Inspiron 7447 ครับ อีกหนึ่งตัวที่ผู้ใช้หลายๆ คนเชื่อถือและให้ความสนใจมากครับพ่วงด้วยการ์ดจอ GeForce GTX 850M ครับ ที่สำคัญยังมีแรมสูงถึง 8 GB Windows 8.1 แล้วก็หน้าจอแสดงผล Full HD แบบ IPS ครับ ราคาอยู่ที่ 35,990 บาท และนี่ก็คือ 3 โน้ตบุ๊กที่ทีมงานนำมาฝากกันครับ ความคุ้มค่าคุ้มราคาและสะดวกในการพกพาเนี่ยถือว่ากินขาดครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ